นะครับ ตอนนี้ก็ ช่างมาประเมิน มันเป็นข้างขวาครับ โอ้ เปิดเบิ้งห้องเครื่องนำเลยครับ เพราะผมว่ามันเบิ่งคือข้างนี้มันยุบยุบลงอย่างใดบ่ฮู้ นะครับ
เป็นหยังครับเปลี่ยนของออกมันก็บ่เอาอยู่
ช่างเขา แล้ว นี่นี่แม่แม่มันมีห้อยแตกห้อยยุบ
ครับห้องฟังมันเข้าแม่น
ตู้ซันซุม สั่งบุ๋ม
ตาไฟ กระจังกระจังเลย
กระจังแตกนะ
กระจังหนาบ่แตกคลิปรู้ซื่อ
อ๋อ ดึงได้อยู่เนาะ
แม่นครับคลิปมันนี่ใส่ไม้ไฟ เนี่ย เครื่องชนนี่เครื่องชนบ่เป็นหยัง
ชน แตก
อันนี้บ่เป็นหยัง เปลี่ยนไฟใหม่ ไฟแก้มประตู
แม่นมันมันเบิ่งยุบยุบจังไดบ่ฮู้ นี่แม่
นี่พอเลย
นี่แตก แล้วก็ข้างใน ตัวนี้ แตก
พลาสติก แม่น พลาสติกซุ้มล้อ พลาสติกซุ้มล้อเลยแม่น
นี่ข้างใน นี่แตก
ไม่อะไรของ นี่แหละมีเปลี่ยนอยู่ มีไฟมีเกียร์ มีตู้ ก็แต่ขอเอาข้างหลัง กับซุ้มล้อพลาสติกซุ้มล้อ
มันมันมีมันมีรายการในนั้นบ่ เขียนใช่เลย
เราว่าเอาปากกาเขียนเลยเราว่า
กล้าผมบ่มีเลย
ปากกาบ่
ปากกาในรถ หาปากกาให้พี่เขาเขียนก่อนนะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทางหน้ามันเดี๋ยวจะไปเบิ่งทางหน้ามันเดี๋ยวไปขอเบิ่งก่อน
อืม
ตัว มึง บ่ใหม่ๆบ่ไอ้ตัวอักษรมันทางหน้านะ
แม่น
เพราะว่าตำรวจเช็คคนหนึงว่า มันบ่มีป้ายทะเบียนนี่ มันอาจจะผิดตัวทางหน้ามัน
มันเขียนลงมันเขียนในหุ่น
มันเขียนนั่งเขียนในผม
นี่ครับ
ตีเพื่อราคาไว้ที่มันหานำคู่กรณีได้นะ อยากซ่อมสิบบาทก็ตีว่ายี่สิบจังซี่ ไอ้คู่กรณีมันก็นำได้
ก็จะประมาณนี้นะครับ